อุ้ย ตานี้ ตานี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เราอินเทนไปครับ โอเค โอ้โห โอ้โห ตายเลย ฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าวันนี้นะครับผมเบื่อเบื่อนะครับผมไม่รู้ทำอะไรนะครับผมก็พอดีนะครับผมไปซื้อไม้บอสมานะครับผมอ่าหกไม้นะครับผมก็เดี๋ยวจะลองโซโล่ดูนะครับผมไม่รู้ไหวไหมครับบางตัวนะครับผมอ่า warlock อาจจะฆ่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งรีสายมานะครับผมเป็นสายโซนะครับผมเตต้าไม่มีแล้วนะครับผมอาจจะใช้เป็น skill อื่นฆ่าไปนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าตัวแรกจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวพีทไปไกลกันครับมาครับมาลุ้นกันครับไปครับ โอ้โหเดวิลลิง โอเคโอ้เปิดมาเดวิลลิง <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นของสวมใส่นะครับผมอ่าโทษทีครับลืมไม่ดูโอเคนะของสวมใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้โอเค ไปครับไปไม้ต่อไปครับ อุ้ยตานี้ตานี้ อุ้ยมันมันหายไปนะครับตามล่าครับตามล่า ตามล่าครับผมตานี้ อยู่นี่ครับ โอ้ยตายแล้วโอเค ได้ธนูโอเคอยู่ ผมหักต่อเลยนะครับผมไม้ที่สี่ครับผมอุ้ย อ๋อ โกลเด้นทีบาร์ครับผม สบายครับผม ไปครับเอาโหดๆมาเลยสิ ไปครับไม้ต่อไปครับอุ้ยอ๋อ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องใส่เสื้ออีวิดูดมาครับเดี๋ยว ปึ๊บ โอเคตายไปแล้วครับผมเดี๋ยวผมเอาเสื้อมาให้พร้อมเลยเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ อุ้ยโอ้ อุ้ยมันธาตุไฟผมลืมไป โคเวตไปนะครับ โคเมดไปครับผม โคเมดไป โคเมดไปอีกรอบ โคเมดไปอีกรอบนะครับ บอยตาต้าบอยตาต้า โอ้ยโดนท่าอะไรเนี่ย เหลืออีกสองแสนนะครับเลือดปึ๊บ โอเคตายแล้วเรียบร้อย โอเคครับไปครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโฮเมดตัวนี้ โอ้โห กิบเลย โอเคครับผมก็ไปซื้อมาเพิ่มแล้วครับผมอีกสี่ไม้นะครับผมมันยังไม่มีตัวโหดออกมาครับผมก็เลยต้องไปซื้อเพิ่มนะครับให้มันสะใจนะครับผมก็เป็นสิบไม้แล้วที่ซื้อมานะครับมาเรามาลุ้นกันนะครับ ของครบนะโอเค อ่ามาครับผม อุ้ยอ๋อโอเค อุ้ยใส่เสื้อน้ำแข็งก่อนเลย อ่ะ เราอินเทนไปครับตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ แป๊บเดียวครับผม โอ้ย โอเคตายแล้วไปต่อเลยครับผมตัวต่อไป อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย วาโลวาโลสนุกละสนุกละ สนุกละ เปลี่ยนเสื้อแป๊บเปลี่ยนเสื้อโอ้ เลดลี่โอเค อืมอัดไม่เข้าครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาก่อนออกมาก่อน เอาฟาโรห์อยู่ไหนนี่ โอ้ หนีก่อนหนีก่อน ฟาโรห์มาแล้วครับผมเริ่มมีมีเจ็บบ้างแล้วครับผม อยู่ไหนจ๊ะ ยิงไหมครับ ยิงไปครับ อุ้ย หมด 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 ยิงสู้ไปเลยครับ เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย แสนแปดครับ แสนแปด โอ้ย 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 ตาย ตาย โอ้ โอ้ เติมมานาก่อน เติมมานาก่อน โอเค ตายแล้วครับผม โอ้โห ไม่ดรอปอะไรมาเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม เหลืออีกสองไม้นะครับ เดี๋ยวเปิดมา ไปครับ โบโบตาต้าอีกแล้ว โอ้ ธาตุไฟ ธาตุไฟลืมไป ยิงไปครับ ตัวนี้สบายครับผม ไม่เป็นไรครับ โอ้ โอ้ โอเค ตาย ไม่ drop อะไรอีกแล้ว โอ้โห มาเติมเลือดก่อนนะครับผม อืม ผมจะกดใบคาฟ้าทำไมคาฟ้าอยู่ตรงนี้ โอ้ ครับ ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้าย ขอโหดๆนะครับ ไปครับ อุ้ย อ๋อ ดับเบิลแกงเกอร์ มาเห็นเห็นไป โอ้ยตายเลย ฮะ ฮะตายเลย เนี่ยไปยืนไฟโอ้โหวิ่งเร็วด้วยนะวิ่งเร็วด้วยนะ นะครับผม วิ่งเอาวิ่งเอา อ้าวตายแล้วเหรอโอ้โห โอเคครับผมหมดแล้วครับผมอือหือ ตายไปรอบหนึ่งไม่น่าตายเลยครับผมโอเคผมก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับการโซโล่นะครับผมไม้บอสสิบไม้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพียงพอต่อท่านผู้ชมไหมครับผมในการเสพนะครับผม content โซโล่นะครับผมตัวโหดไม่ค่อยออกเลยนะครับผมแต่ก็ดีนะครับผมผมจะได้ฆ่าได้ด้วยครับผมไม่ใช่มาตายโชว์รัวๆก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการโซโล่ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเป็นการโซโล่ดันไหนหรือว่าเป็นการโซโล่แบบไหนนะครับผม เชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ